เกมนี้ก็ไม่ต้องไฟแค่กูรู้สึกกูฆ่าโอเมนไม่ได้
ไอ้ปาเวลติงโดนระยำแน่นอน
บาย
กักขังนวงเหนียว
การสร้างหนุ่มก็ต้องมา
พี่
ปาล์มโดนตัด
พี่
แต่
แหละ
หัว
นาคอสไม่มีใครเขาเล่นโซลิเวอร์แล้วนะ
ไม่ใช่เหรอเชฟรู้สึกว่า damage มันขาดๆยังไงไม่รู้
โอ้น้องตัวเซตตัว damage เราเพียบเลยเราเล่นเซตเอาดิ
น้อง
แบบน้ำ ตัดนะ
ด้วยฝ่าฟ้าบอกเป็นไงบ้าง เดินละ
ตัวเล็กไปนะ
ไวจัง
ลากออกมานะ
ตอนนี้มา จากแดนไกล
เจ็บลิเกอร์เจ็บ
เฮ้ยถ่ายได้ปะกูงานได้นะ
ฟิกฟิกฟิก 3 นาที3
เกอร์เจ็บ
นาที 2น้อง
ลิเกอร์เจ็บ
เตอร์จะตาย
โอ้ยเหี้ย
ถอนสไลด์แล้วนี่หว่า สวัสดีน้อง บัตเตอร์ไฟ สามแตก
กูไม่สี่นะ
ว่ามึงไม่สู้จะดีกว่านะบัตรสัตว์
เออผมว่าผมงัดโดนนี้ถ้ามันอยู่ในวงท่าสองผมมันตีเบานะ
สวย เออมาลองเล่น มาลองเล่นมา ซีเรีย
ถ่าย
ตาย
มีเลกเตอร์ในพุ่ม
สวยสวย
ถ่ายอะไรถ่ายก่อนถ่ายก่อน เหลือบัตรแหละ
เออมันยิบออก
โอ้เวฟทั้งเวฟกู
ให้มันแดงไม่ขึ้นหรอ
เปิดก็เปิดเลย
ลองโมเมนต์จับเด็ด
ขึ้นมันขึ้น
โมเมนต์จับ
มันจะมังกร
เฮ้ยมันขึ้นทันนะเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นทันไหมลากออกไปเลยล็อกแล้ว
ปล่อยปล่อย
ไปตามตาย
เออเอาเอาของของของ
ห้าห้าห้า ฟอง
ของของ
เปิดของไปเปิดของไป
เข้าเลยเข้าเลย
รอด กูรอดได้ยังไง
ถ่วงเวลาให้อะรีไปซะมังกรมึงอะ รีเปล่าวะไม่รู้ไม่รีโอ้
พี่กูรอดเฉยเพื่อนๆ
เอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกดพาณิชย์ไม่ติด
มีนะเอาก่อน
รอดด้วย
ไง <laughs> อย่าลืมเลย
เอาก่อน
สองบัฟไปเลยเหรอสุดยอดจริง
ไม่เมื่อกี้มันยกไม่โดนมันกดไม่ติดไอ้เหี้ยกดไม่ติด
ไม่เป็นไร เมื่อกี้น่าจะเป็นจังหวะแบบมันติดใบไง
ไม่ใบไอ้เหี้ยกูกดไม่ติดกูโง่ไอ้
เอ้ยพี่วุฒิไม่สนทรเดินหลุดมั้งเหรอ
ได้ไปแล้ว
นี่เผื่อมีไง
ทันแล้วพี่สปิน
สีสปินเลย
ได้
ตายหมดนะพี่
พี่เห็นไหม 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 ในจริงที่มันมาน่ะ เออ อะไร อืม
เหี้ย
หิวคีบเรียบร้อย
เฮีย
หมดแล้วบ้าน
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้
มันไม่สามแตก
มาได้ปะกูสิ
สามแตกพอดี
กูเล่นได้นะ
เจ็บหมดเลยพี่
มันโลนะ
เจ็บหมด
เดินลุยดิ
มาไหม
เอาเลย
มากูมาอยู่
กันบนฮะ
อืม
บัสก่อนได้ไหมบัสก่อนได้ไหมบัสก่อนบัสก่อนได้ไหม
มาได้ ระวังเลยระวัง
อย่าตายอย่าตายปล่อยปล่อยพวกผมฆ่า
โอเมนกำลังไปโอเมนกำลังไปโอเมนกำลังไป
มานี่ มานี่ ชู
อย่าจับกู
จับกู
อย่าจับกู
<laughs> อ้าว
มันจะตายมันจะตาย
เฮ้ยมันจะตาย
ดูล่างหน่อยปาล์มดูล่าง
เฮ้ยกูถ่ายโอเมนได้ขาด damage ขาด damage
ไปอยู่ไปอยู่
กูเนี่ย
ไป
damage
เฮ้ยโอ้ฟิก
ดูเนี่ยดาเวีย
6 นาที6 นาที 17
ฟิกงัดก็ดีฟิกงัดก็ดี นี่ มึงอะมึงแลกกับกูอะคุ้มนะเว้ย <laughs> เออมันกูไม่ได้แลก
6 นาที17นะฟิกของโอเมน6 นาที
สลับกับ ไปทำคลิปล่างเลย
เออ
เล่นบนนะ
หนอโซนิกบูท
ตอนนั้นแล้วแหละว่า2,500พ่อ
มันหกแล้วเพื่อน โอ้โหออนบนกูอีกแล้ว
บนสาม
หวัดดีโอเมนคุง
เจ็บ
เพื่อช่วยเพื่อกอบกู้พี่วุฒิ
ระวังเฮลซ้ายมาเล่น
เพื่อกอบกู้พี่วุฒิระวังพี่ถอยเลยถอยเลยมีบัตรไหม
เบนรับบนด้วยนะ
ตีไม่เข้าหรอกน้อง ท่าสองพี่ท่าสองพี่ดี
มาอยู่พี่ล่าง
ตีกูไม่เข้าหรอก
ตอนกลางไอ้ปาล์มไล่มันนะไอ้ปาล์มไล่มาดิ
ปาล์มตัวเดียว ปาล์มตัวเดียว
โอเมนันติไปแล้วเล่นล่างได้
ถอยนะ
ได้ป้อมยังด้านล่าง
ได้ไม่ได้
ได้ได้ต้องได้ดิ ต้องได้สักอย่างหนึ่งอะ
เนี่ย
การบนไหวปะปาล์ม
กลางเนี่ย
เนี่ย
มันได้ทิ้งคลิป
อ๋อ
พี่ตีตีบัตรอะ
เปลี่ยนตาม
กลางแต่สอง
โอเค
เสียบนนะดิ
ตีดังได้ปะตีดังดิปล่อยบนไหม
ไม่ทันปะวะหัวพุ่งไม่ทันก่อน
กูตายอ่ะกูไปกันกูตาย
เอ้ย 5 วิกูทัน5 วิกูทันเอ้า
มันเอามังกรอยู่
ไม่ทันวะ ทำล่างให้หน่อยได้ปะ เสียบนวะ ถ้าเสียกลางง่ายเลย
มาเล่นปะกูแยกเอง
เออ
เนี่ยทอน4,000เดี๋ยว ดุ้งหมดแล้วน่ะ เฮียกูโดนโอเมนจับนะ ได้ปิด
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไม่มีใครโดน
เฮ้ยถอน เบส ตามทันปะ
ถอยแล้ว ตามอยู่ไม่ได้
ตามทัน
ได้หรอวะ
อยากได้พี่ก็เอาผมเอาให้
มาอยู่ ไม่ถอยแล้ว
โอ้ยกูโยนด้วย
อยากได้เงินไม่ใช่เหรอพี่มันนี่
บาดบน
มันนี่
เอาเลยจัดเลยวันนี้
เดี๋ยวมันจะทำการปิดหลังอย่างเท่ๆแล้ว
โลกู
ให้ออฟเป็นตัว
บนเยอะบนเยอะ
กูจนจัดเลยพี่3,200
ได้บอกว่าถ้าเราเอามัน
เอาได้นะเว้ย
เสียเวลาแล้วเดี๋ยว
มา
แต่ต้องลองว่ามันต้องฝืนทำดูเนาะ
สามเจ็ด
หมดละ เบส
พอ
เฮ้ยมาบูดิได้ปะ
ถอยเอา เอาเลยโอเมนมีจับ
ตัวคนเดียว
ไอ้บอลไอ้บอลไหวไม่ไหวบอกด้วย
ไม่น่าไหวว่ะเพื่อน
เว็บมันหมดแล้ว
ทอรอรอรอ
ไปเจ็บหมดแล้วเว้ย
สวยสวยสวย
ร่างยาวได้พี่
จบแล้วจบแล้ว
เบสเอาเบสไปเบสไปเบสไปให้เบสไป
หมดแล้วยาว
โอเมนกันทันนะเว้ย
โอเมนไม่มีจับ มันพุ่งหนีกันไปเลย แต่ระวังนะใกล้มีแล้วกูดาว
บีบมากลางได้ว่าบาตายอ่ะบีบมากลางด่วนเลยบีบมากลางด่วนเลย
เอ้ยกูทำล่างนะ
เราจะเด็ด
ลิเลียเจ็บลิเลียเจ็บบีบมากลางด่วน
ตอนอยู่บน
โอเมนปิดหลังโอเมนปิดหลังระวัง
บนบนบนต้องมาบน
กลับลงกลับ
ปอนปอนมาบนกับพี่นะ สวยสวยไม่ต้องละ
เอ้ยมาโซนขวาไปดิ ให้โผล่บนสองวะ
โดนให้โดนให้
ไม่ตัดเลือดวะ
ปอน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 อ้อมมาเลย อย่าเดินให้มันเห็นนะ โอเมนอยู่ล่าง
บุญรับกลางเลย
มันเคลียร์ก่อนนะเว้ย
เบสบูขึ้น
เอามังกรปะวะ
เอ้ยปิดมันได้ปะ ทันบ่
เมน
ไม่ได้เสียเวลาเปล่าดูดีๆ
ทันถอย
เอานี่เอานี่
ทันเปล่าจับเลยตาย
ระวังโดนปิดเอ้ยมันวัดอยู่
ทานทาน
ทันทัน
บนได้ทัน
ทานทานทาน
ทัน
ทันทัน ต้องวาไปบนต้องปล่อยป้อมนั้น
บน ต้องปล่อยต้องปล่อยต้องปล่อยเล่นงานกันไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยกดพาณิชย์ไม่ติดเป็นที่
เมนมีฟิกกันนะ
โตโดนจับนะเว้ย
เอ้ยไปช่วยปามกันดิ
โอเมน
ช่วยปาล์มหน่อย
โอเมนไม่มี damage นะ
โอ้โดนอีกแล้ว
จะไปเลยโอเมนไม่มี damage
เกี่ยวกี้ก่อนวุฒ
งานแตก
โยกให้ ไป
ทำไรเพื่อนมึงอยู่ไหน <laughs> เพื่อนอยู่ไหน
ไอ้กูสไลด์เข้าถอนได้เลย
จังวะ
ไม่ถึงนะ
ทำไมไม่ถึงเบส
กูกำลังไปกูกำลังกลับ
ระวังระวังระวังบอส
เฮ้ยผมฟิงงัดได้ผมฟิงงัดได้
ไปปะเอาดิเล่นดิ
เอาดิเอาดิเอาดิถอนเอาถอนนะเว้ย
อุ้ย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 ไม่ให้ไหลหรอกไอ้สัตว์
ถอนก่อนถอนก่อนถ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 อน
อุ้ย
บอสสวยน้อง
สวยน้อง
กูรับล่างให้กูรับล่างให้กูรับล่างให้
เมนโล
เล่นกลางได้ปะเล่นกลางได้ปะ
เล่นกลับขึ้น
กูโลนะเว้ยกูกลับนะเว้ย
วุฒโอเมนตัวเดียวบ่อยป่ะมึงอ่ะ
วายวายวายโอเมนเมนโล
เอองั้นมึงเอากลางเลย
ถ้ามันจับกูในป้อมกูนะ
คุณทำบนนะถ้างั้นอ่ะ
เออยาวไปเลย
ลองวัดนะพี่
บัสเกิดแล้วนะวุฒ
ไอ้ปาล์มไปเล่นบอลกูแยกล่าง
ถอยได้ถอย เออขอเว็บนี้ก่อนกูจนเงินแล้ว
วุดระวังนะ ถ้าหนึ่งช่วงเลย
อี บัสอยู่นี่
อะไร
เบสมันทำแล้ว
ซาโลนะน้องตีกูเข้าเหรอ
ปาล์มไปเล่นบอลไปเล่น
ลิเลียอยู่นี่บนบนเลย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  บนสองบนสามบนสามบนสามเราสี่เราสี่
ตีกูเข้าเหรอน้องบอกกูทีสิ
กูรับกลางให้
มันจะจับเลย
เฮ้ยมั่ว
ค่อยๆเล่นนะ
ไว้หน่อย
กูกามกูค้ำกูค้ำอยู่กูค้ำอยู่
เราตัวไว้ใกล้ก่อนใกล้ก่อน
ใส่กูหมดแล้วใส่กูหมดแล้วปาล์มผักสวย
ไอ้กูกำลังจะมาปิดกูกำลังมาปิด
ผักสวย
กูผลักบาสอยู่อ่ะ
มันโล
กูไม่ไหวบาสแล้ว
เอ็กซ์หมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวต่อยเลย
อะไรแล้ว
ถอยได้ไปทำกลางมาทำกลางก่อนไปทำกลาง กลางเห็นเปล่า
ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไรไปถอยเลย เมื่อกี้กูค้ำ damage สองตัวไอ้เหี้ยกูดักค้ำไอ้ลิเลียกับ
เมื่อกี้พี่เบสมาเติม damage ได้เปล่าวะ
ถอนให้
มันจะไม่
มันเติมไม่ทันน้อง
ไอ้เบสช้าไอ้เบสอยู่ล่างไม่ทันไม่
ใช่
เบสมาน่าจะตายหมด
เป็นไร
เออ
เมื่อกี้เราเลือกไฟแล้วพี่เบสไม่อยู่
กลาง คุณทันปะวะกลาง
แตกความมีแตก
โอ้ยวุ้นตายวะเนี่ย
กันในไปเลย
คลิปหมด
เฮ้ยมันสามเองนะเว้ยเราห้า
กูปิดได้นะเว้ยไอ้ปาล์มเดินดิปาล์มเดินดิ
มาอยู่มาตามมาตามมานะเว้ยตามมานะเว้ย
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มเลยดิ เอาดิเอาทอนดิปาล์ม
ปิกสไลด์แล้วเบสทอนสไลด์แล้ว
ไอ้กูไม่โดดโว้ย ไอ้ทอนจะตาย
ทอนตายทอนตาย
ได้นะพี่รถไหลหมด
ถอยไปด้านหลังนะวะ ร้อย
กูตายว่ะ
ทอนได้ปะ ตายตายตาย
ถอยเลยถอยเลย ขอโทษเลยเฮียคิดติดคือ
เออเอาไงเอาไง
ไอ้มันตั้งไอ้นี่ไว้อะ ที่มัน ไอ้สัตว์ที่น่าจะจับไปดำสกิล
อย่าไป
ยกโย่ไปยกโย่มาไอ้สัส
ทอนหน่อย เฮ้ยระวังบัส
ตายแล้วนะมันตายมันตาย
บัตรแล้วไงมันอยู่ในวงผม damage มันเบา damage มันเบาอยู่ในท่าสองผม
ระวังนะระวังบัสระวังบัส 15 วิแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง15วิ
ไอ้กลางเข้านะเว้ย
กลางกลางกลาง
ทำกลางไหม
มันไม่แรงเลยตีเบาจะตาย
เปิดติปอนปอนเปิดติมิเตอร์วับ
เอ้ยเอาโอเมนโอเมน
ผมไม่นะกูไล่
เดินยังไงเดินยังไง
ดูหลังนะ
เดินดีเดินดี
ตามเลกเตอร์ทันปะตามกันปะ
เตอร์เตอร์
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันยาว
ตามไหม
กูมา
คุมพอคุมพอ
กูทำบนนะเว้ยกูทำบนนะกูทำบนกูทำบนให้
บน เอาดาวได้ปะ
เอาได้นะเปิดดิเปิดดิมันเจ็บอ่ะเปิดดิ
กลับนะเหรอ
ไม่มีคนโซนด้วย
ไปทำบน
รีบกลับเลยเนี่ย ตอน
เปิดได้เดินนะเดินกูแมวนะ
เฮ้ยมาทันปะ
เฮ้ยบาดเจ็บ
ทันปะเจ็บนะเว้ย
มันตายเนี่ยเราห้า
เล่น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 
ระวังนะ
ตายแล้วทอน
ไปอยู่
สแล
ตายแล้ว
วิกเตอร์อันติ
10 วิกูมีอันตีอ่ะ
ได้เล่นมา
อันนี้ได้ปะ
กูดามล่างให้หรือเบสไปสปีดเบสไปสปีดดีกว่าไป
กูสปีดกูสปีด กูปล่อยบอลนะ กูเอ๊ะเดี๋ยวกูสปีดล่าง
ถอยมาก่อนน้องถอยมาก่อนถอยมาก่อนรอพร้อมรอพร้อม
ทอนไม่ทำ damage ได้ปะวะ
กูไล่ให้ได้แต่ว่ามึงต้องไม่ให้อูตายอ่ะยังไงก็ได้อ่ะ ให้บัสแบบไม่ถึงอ่ะ
อุ้ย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 
สี่ตัวนะเว้ยสี่ตัวนะเว้ยตรงนั้นอะ
ถอย
ไม่ทัน
มันทอนมันลอยมันแรงอ่ะมันเอาไอ้บอลได้อ่ะ ลิกเตอร์พุ่ม
โอเมน
ได้ปะ
บูลิกเตอร์พุ่มบู
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิวุฒ
ช้านะเว้ยช้านะเว้ยช้านะเว้ยมันถึงนะ
พอ
ถอยถอยพอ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 
บนมาหน่อยบนหน่อยบนด่วน
บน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 เบสเบส
กูฟิกเปิดนะตามทันปะกูฟิกเปิด
บนบน
เอา
ดูทอนนะเว้ย
แป๊บนึงกูกำลังไป
รถถังตัวเดียว
กูดูอยู่กูดูอยู่
แปดเว้ยพี่
พอแล้วแล้วรถถังพอ
เฮ้ยไปสิแล้วไปสิแล้ว
ระวังกลาง
เฮ้ยกูสไลด์แล้ว
ระวังกลางนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆเล่นไม่ถึง
ถอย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 เบสเบสไปเบสไปเลยเอาให้สุดเลยให้สุด
เฮ้ยกูถึงทอน
ถึงทอนแล้วไงมันมีฟิก
เฮียทอนมีเฮียอะไรอีกเนี่ยห่วย
เอาแล้วใครอยู่มันอยู่ทำไม
เอาไม่มีของกัน
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้ผม ถึงแล้วค่อยๆเล่นก็ได้นะเว้ย
ออกมาก็ตาย
เอ้ยกูว่าออกมารอด
ตายบามตายอยู่ดีกวนติแช่เลยเมื่อกี้เฮียทอนสไลด์
ไดเมนชั่นเลยไม่ใช่
เมื่อกี้มันไม่ถึงจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูยกโดนไอ้เฮียเราแม่งมีฟิกหรือมีเฮียอะไรขึ้นไปข้างบนอีกเมื่อกี้
น่าจะฟิกกันแหละ
ฟิกฟิกเห็นแล้วฟิก
สไลด์เข้าได้ เนาะ
ไม่ได้อยู่นะเว้ยค่อยๆเล่นอ่ะ
ถ้าเกิดไอ้วุฒพี่คือจบเลยเกม
แต่อาวุธของน้อยจัดเลยว่ะ
ให้เบสแรกได้บอกแรกทอนตายตายตายคู่เลย
ไม่ตายชุดเดียวไม่ตาย
ไม่รอบเนี้ยตายเว้ยเพราะแม่งไม่มีเฮียอะไรหนีนะแต่ว่าพวกมึงต้องรีบเล่นนะเว้ย
กดแล้วกดแล้ว
หรือไม่ก็ให้บอลคุมขังทอนไว้
เฮ้ยแต่มันโลหมดเลยนะเว้ย
ทุกครั้งที่ผมขังมันจะเสียฟิกแน่ๆครับ
โอ้ยเฮียกดไม่
ล่างคนหนึ่งคีย์แล้วก็ไป
ล่างจะเข้า
โดยวุฒิอย่าโดนในนี้นะเว้ย
จะเจ็บ
กูล้างเองกูล้างเองไปคุมนั่ง
ลองมันจับเล่นนะ
กลางกลาง
ได้
17 วิกูเกิดนะเว้ย
กันได้อยู่แล้ว
มันก็รอเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมถอนเล่นอย่างนั้นนะ
ทอน
เฮ้ย
ไอ้
ฟิก
นอนเฮ้ยนอน
ทอน
อ่า
นอน
นอนถอน
กูฟิกเอ้ยกูเอาใส่เว้ยถอนตาย
สวยสวยสวย
กูเรียกกูเรียกกูเรียกกูไล่เรียกเว้ย
ดูด้านหลังมั้งไง <laughs> นี่ไงไอ้สัส
ตายตายตายมีดูดใหญ่มีดูดใหญ่
มันหลังได้บัสอยู่บูบัสอยู่บู
สวยจบจบจบบ้านจบ
งัดงัด
บัสอยู่บู บัสอยู่บูกูไล่บัสให้กูไม่รู้กูตายเปล่านะ
จบ
กูไม่ให้มันกลับอ่ะ
จบบ้าน
ไล่ไปเลย
ไม่ให้มันมาก็ได้นะพี่เดี๋ยวผมมันติดอ่ะ
กูไม่ให้มันกลับกูไม่ให้มันกลับ
อย่าให้มันกลับก็ได้ดูนะเนี่ย
เออกูไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่ให้มันกลับ
ชนะแล้ว
เปิดวาร์ปเลยเนาะ
สองโดนแล้ว โดนกูแล้ว โอ้ยอะไร